นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะ เช้าวันจันทร์คาบที่สองคาบนี้นะคะ พบกันในรายวิชา ภาษาไทยพื้นฐานนะคะ วิชาเมื่อกี้นี้เรียนวิชาอะไรมาคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ คุณครูรับรองเลยนะคะว่าเรียนภาษาไทยคาบนี้สนุกแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเตรียมกระดาษและปากกาขึ้นมานะคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพบนจอตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพและนำมาเขียนนะคะ ว่าคำนั้นเขียนอย่างไรนะคะ ในภาษาไทย และเราก็จะตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกภาพไอศกรีม ภาษาไทยเขียนยังไงคะ นี่เขียนแบบนี้นะคะ มีใครถูกไหมเอ่ย ภาพต่อไปเลยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพช็อกโกแลตนะคะ เขียนยังไงนะ ช็อกโกแลตเขียนแบบนี้นะคะ ถูกกันบ้างไหมคะนักเรียน ภาพต่อไปนะคะ ภาพเค้ก ไหน อาหารโปรดใครหรือเปล่า เขียนถูกไหมนะคำนี้ง่ายมากๆเลย นี่นะคะเค้กเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ภาพแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียนไงคะ ภาษาไทย คำสุดท้ายแล้วนะคำนี้ นี่นะคะ เฉลยแอปเปิ้ลเขียนแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ถูกกันทุกคำเลยไหมคะ ง่ายไหมคะ ค่ะ นักเรียนพอจะทราบกันหรือยังคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะ
คำทับศัพท์ครับ
ใช่แล้วมีเพื่อนตอบถูกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำทับศัพท์นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนความหมายของคำทับศัพท์ วิธีการทับศัพท์ หลักเกณฑ์การทับศัพท์ แล้วก็คุณครูก็จะยกตัวอย่างคำทับศัพท์ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ มีใครทราบไหมคะว่าคำทับศัพท์เนี่ยหมายถึงอะไรคะ
ไม่ทราบค่ะ
คำทับศัพท์นะคะคือคำที่เกิดจากการถ่ายทอดเสียงจากภาษาอื่นมาเป็นภาษาไทย แต่ยังคงความเป็นภาษานั้นๆอยู่ ซึ่งการออกเสียงก็อาจจะแตกต่างจากภาษาเดิมบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักเกณฑ์การทับศัพท์เลยนะคะ หลักเกณฑ์การทับศัพท์ก็จะมีประมาณสี่ข้อด้วยกันเลยนะคะ หลักเกณฑ์การทับศัพท์ข้อแรกนะคะ การทับศัพท์ให้ถอดอักษรจากคำศัพท์ภาษาเดิม เพื่อให้รู้ที่มาของคำศัพท์นะคะ และนำมาเขียนในรูปที่อ่านได้สะดวกในภาษาไทย อย่างเช่นคำว่า สตรอเบอรี่ นะคะ และหลักเกณฑ์การทับศัพท์นะคะ นักเรียนก็อาจจะแตกต่างกันออกไปตามหลักเกณฑ์ของภาษาแต่ละภาษาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คำทับศัพท์นั้นหากเป็นคำที่ใช้กันมานาน และปรากฏในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแล้วนะคะ ก็ให้ใช้คำนั้นต่อไปตามแบบเดิมนะคะ อย่างเช่นคำว่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลต คำว่าเชิ้ต การ์ด เป็นต้นนะคะ มีคำไหนอีกไหมคะนักเรียนที่เราเคยได้ยิน
คอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์นะคะ ใช่ ต่อไปนะคะ คำนามที่เป็นชื่อเฉพาะที่ใช้กันมานานแล้ว ก็ให้ใช้ต่อไปตามแบบเดิมนะคะ อย่างเช่นวิกตอเรีย หลุย อย่างนี้ค่ะ หลุยก็เป็นชื่อเฉพาะของอะไรคะ ของกระเป๋าใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ใช่ชื่อแฟนใครนะ ไม่ใช่ชื่อเฉพาะของแฟนฉัน ไม่ใช่นะคะ ก็ให้ใช้ต่อไปตามแบบเดิมนะคะ ต่อไปคำศัพท์ที่เป็นศัพท์วิชาการที่ไม่ใช่คำศัพท์ทั่วๆไปเนี่ยค่ะ อาจเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ตามความจำเป็น อย่างเช่นคำว่ากลูโคส ออกซิเจน เป็นต้นนะคะ หลักเกณฑ์การทับศัพท์ก็มีเพียงสี่ข้อเท่านี้นะคะ ต่อไปเรามาดู วิธีการทับศัพท์ วิธีการทับศัพท์เป็นยังไงคะ นักเรียนมีใครทราบไหมคะ
ไม่ทราบครับ
วิธีการทับศัพท์นะคะ คือวิธีการถ่ายรูปคำภาษาอังกฤษให้มาเป็นภาษาไทย ถ่ายยังไงคะนักเรียน ก็คือการที่เราจะเทียบตัวอักษรตัวต่อตัวนำมาเขียนเรียงตัวต่อตัวนะคะ เพื่อให้เรารู้ที่มาของคำศัพท์นั้นว่าคำศัพท์นั้นเขียนยังไงในภาษาที่เรานำมานะคะ ข้อแรกนะคะ คำที่มีตัวที สามารถเป็นได้ทั้งตัวพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดนะคะ ถ้าตัวทีเป็นพยัญชนะต้นในภาษาไทย จะแทนตัวทอทหาร อย่างเช่นคำว่า เทคโนโลยี คำว่าแท็กซี่นะคะ นักเรียนเห็นสังเกตเห็นไหมคะว่า ตัวทีในคำว่าแท็กเนี่ยค่ะ พอเรานำมาเขียนเป็นภาษาไทย เราใช้ตัวอะไรคะ
ทอทหารค่ะ
ใช้ตัวทอทหารนะคะ ต่อไปคำที่ตัวทีเป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมาเป็นตัวต่อเต่าในภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นคำว่าโดนัท คำว่าแครอทอย่างเงี้ยค่ะ โดนัทนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่านัท ตัวอะไรสะกดคะในภาษาอังกฤษคะ
ตัวทีครับ
ตัวทีนะคะ ตัวทีสะกด เวลาเรานำมาเขียนในภาษาไทย คำว่านัดก็ต้องสะกดด้วยตัวอะไรคะ ต่อเต่านะคะ เพราะว่าตัวทีแทนตัวต่อเต่าในภาษาไทยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สอง คำที่มีตัว P สามารถใช้ได้ทั้งพยัญชนะต้นและตัวสะกดนะคะ คำที่เป็นตัว P แทนพยัญชนะต้นนะคะ จะแทนตัวพอพานในภาษาไทย อย่างเช่นคำว่า profile คำว่า post นะคะ ต่อไปตัวสะกด ตัว P แทนด้วยตัวปอปลาในภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นคำว่า crepe คำว่า make up เป็นต้นนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่า make up คำว่า up ในภาษาอังกฤษตัวอะไรสะกดคะ ตัว P ใช่ไหมคะ เวลาเรานำมาเขียนในภาษาไทย ก็จะใช้ตัวอะไรแทนคะ ตัวปอปลาใช่ไหมคะ คำว่า up ปอปลาสะกดนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ คำที่ ภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัว K C K K E และตัว G จะแทนตัวกอไก่ในภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นคำว่า Facebook Facebook ที่เราเล่นทุกวันนี้ค่ะ เขียนถูกไหมคะนักเรียนคำทับศัพท์เขียนยังไงคะ ใช่ตัวคอควายการันไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ครับ
Facebook นะคะคำว่า book จะสะกดด้วยตัว K ใช่ไหมคะในภาษาอังกฤษ เวลาเรานำมาเขียนในภาษาไทย เราก็จะแทนด้วยตัวกอไก่นะคะ ถ้าเขียนคอควายเป็นยังไงคะ ผิดเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคำว่า block ตัว ซี เค เป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะคะนำมาเขียนเป็นภาษาไทยก็แทนด้วยตัวกอไก่เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะคำที่ลงท้ายด้วยชั่นในภาษาอังกฤษนะคะ ได้แก่ตัว S H I O N ตัว T I O N S I O N จะแทนคำว่าชั่นนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าแฟชั่นโปรโมชั่นนะคะ เวลาเรานำมาเขียนในภาษาไทย เราใส่ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ไม่มีไม้เอกใช่ไหมคะ คำว่าชั่นไม่มีไม้เอกนะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ การใช้ไม้ไต่คู้นะคะ ใช้ในกรณีที่คำนั้นซ้ำกับคำไทย ตัวอย่างเช่นคำว่าล็อกคำว่าแลบอย่างเงี้ยค่ะ ล็อก ถ้า ไม่มีไม้ไต่คู้เราจะอ่านว่ายังไงคะ ถ้าเราไม่ใส่ ไม้ไต่คู้
ลอกค่ะ
อ่านว่าลอกใช่ไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคุณครูจะให้น้ำขิง น้ำขิงไปลอก ไปล็อกตรงนั้นให้คุณครูหน่อย แต่คุณครูพูดว่าน้ำขิง ไปลอกตรงนั้นให้คุณครูหน่อย น้ำขิงจะทำยังไงคะ จะลอกการบ้านเพื่อนมาส่งครูทันทีเลยนะคะ ทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็สื่อสารกันไม่ตรงความหมายด้วยนะคะ อีกคำหนึ่งคำว่าแลบนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ไม้ไต่คู้ เราจะอ่านว่ายังไงคะ แลบใช่ไหมคะ จะไปห้องแลบ แลบอะไรคะ แลบลิ้นไหมคะ ไม่ใช่ จะไปห้องแลบใช่ไหมคะ นะ มันจะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำทับศัพท์ที่เรามักเขียนผิดในหมวดเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ ที่เราใช้กันบ่อยๆ แต่เราก็ยังเขียนผิด มีคำอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นคำแรกเลยนะคะ คำว่าคลิก คำว่าคลิกเขียนยังไงถึงจะถูกคะนักเรียน คำว่าคลิกที่ถูกต้องจะไม่ใส่ไม้ตรีนะคะ ซึ่งเรามักจะเขียนเป็นผิดเป็นคำว่าคลิกที่ใส่ไม้ตรีนะคะ เพราะว่าทำไมเราถึงไม่ใส่ไม้ตรีคะ เพราะว่าการเขียนคำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ เราจะไม่ใส่วรรณยุกต์นะคะ นอกจากว่าคำนั้น มีเสียงซ้ำกับคำไทยเหมือนเมื่อกี้นี้ค่ะ จนทำให้เกิดความสับสน เราถึงจะใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ได้นะคะ อย่างเช่น คำว่าโค้กเนี่ยค่ะ ถ้านักเรียนไม่ใส่ไม้โทล่ะคะ จะอ่านว่ายังไงคะ ก็จะอ่านว่าโคกใช่ไหมคะ จะไปไหน จะไปโคก อย่างเงี้ย เพื่อนจะเข้าใจได้ยังไงคะ เข้าใจว่าเราจะไปโคกไปเก็บเห็ดไหม ไปหาเห็ดไหม ไม่ใช่นะคะ อ่า ต่อไปคำที่สองนะคะ คำว่าอีเมล เรามักจะเขียนผิดเป็นอีเมลที่มีตัวลอลิงการันนะคะ ถูกไหมคะ ถ้าใส่ตัวลอลิงการัน ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าอีเมลในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ตัว L ออกเสียงไหมคะ ออกเสียงแต่เรานำมาเขียนใส่ตัวลอลิงการันก็จะเป็นการไม่ออกเสียงนะคะ ฉะนั้นก็จะผิดทันทีเลยนะคะ ถ้าเราเขียนอีเมล ที่ถูกต้องเราต้องไม่ใส่ ตัวการันนะคะ ต่อไปนะคะคำว่ากราฟิก เรามักจะเขียนเป็นกราฟิกที่ คำแรกคำว่ากราฟเนี่ยค่ะ เราจะใส่เพิ่มตัว for fun อีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ มีตัวสะกดไหมคะคำแรก ไม่มีนะคะ ตัว พี เอช เนี่ยเป็นตัวพยัญชนะต้นของคำที่สองนะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็เลย ห้ามเติมตัวสะกดให้คำนี้นะคะ ห้ามเติมตัว for fun นะคะ ต่อไปคำสุดท้าย คุณครูเห็นเราชอบเล่น Facebook เราชอบไปอะไรคะ ไป กดไลค์เพื่อนใช่ไหมคะ เขียนถูกไหมคะ ไลค์ภาษาไทยเขียนยังไงเอ่ย ไลค์ ตัวมันจะมีตัวภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ จะมีตัว L I K E ซึ่งเวลาเรานำมาเขียน ถ้าเขียนที่ถูกต้องก็คือ จะต้องเขียนสระไอไม้มลาย ลอลิง แล้วก็ตัวอะไรการันคะ กอไก่นะคะ ถึงจะถูกนะคะ ถ้าเขียนคอควายการันเนี่ย ผิดทันทีเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ตัว K จะแทนตัวกอไก่ในภาษา ไทยที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ จบแล้วนะคะ เนื้อหาในวันนี้ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะคะ ไปทำกิจกรรมที่คุณครูมอบให้ตรงนี้นะคะ กิจกรรมคำไหนหาให้เจอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเฉลยกันนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้เรียนอะไรไปบ้างเอ่ย คำทับศัพท์หมายถึงอะไรคะ หมายถึงคำที่นำเสียงจากภาษาอื่น แล้วนำมาเขียนเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เราจะเขียนยังไงคะ เขียนเทียบไปตัวต่อตัวเลยใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ แล้วตัว P ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ถ้านำมาเขียนเป็นพยัญชนะต้น ในภาษาไทยจะแทนตัวอะไรคะ ตัวพอพานนะคะ แล้วถ้าเป็นตัวสะกดล่ะคะ จะแทนตัวปอปลานะคะ อีกหนึ่งตัว ตัวทีล่ะคะ ตัวทีคำศัพท์ อย่างเช่นคำว่าเทคโนโลยี ตัวทีจะแทนตัวอะไรคะ พยัญชนะต้น ตัวทอทหารในภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นตัวสะกดล่ะคะ แทนตัวตอเต่านะคะ ตัวตัวเคล่ะคะ แทนตัวอะไรในภาษาไทยคะ ตัวกอไก่ แล้วคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเนี่ยค่ะ เรานิยมใส่วรรณยุกต์ไหมคะ ไม่นะคะ ไม่ใส่นะ ส่วนมากไม่ใส่นะ คำว่าโควต้าอย่างเงี้ย โควต้าก็ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ไม่ใส่ไม้โทนะ คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ใส่ไม้โทใช่ไหมคะ ค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปนะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมได้ถูกต้องเลยนะคะ บางคนอาจจะมีผิดบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องคำทับศัพท์นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำเอาความรู้เรื่องคำทับศัพท์เนี่ยไปใช้ได้ยังไงบ้างคะ ใช้นำไปใช้เขียนก็ได้ใช้สื่อสารได้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไป search Google ว่าคำนี้แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยเขียนยังไงนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไป search เลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วกับคุณครูมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่คุณครูจะสอนก็มีแค่นี้นะคะ มีนักเรียนคนไหนมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ หัวหน้าบอกเลยค่ะ พบกันใหม่คาบหน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ